คมชัดลึกอวอร์ดฤดูกาลที่แล้ว กับศิลปิน เทพธิดาและเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ทางการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโหนให้มันให้แก่น กราบจากแฟนๆขอความแทนใจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าอะยะเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สนามปราบเซียนนะครับสนามปราบเซียนปราบเซียนยังไงนะครับคนล้นเลยสังกะสีแตกนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เมื่อคืนเนาะที่สระบุรีนะครับที่นี่เขาจัดงานกันหลายวันแล้วเนาะ ก็เห็น เอฟ ซี เขาบอกว่าเนาะคอมเมนต์มาบอกว่าสองวันหรือว่าสามวันที่ผ่านมานี่นะครับมีวงหมอลำอื่นมาเล่นเนาะแต่ว่าคนดูไม่เยอะนะครับ คนดูน้อยนะครับบรรดาพ่อค้าแม่ขายก็ต่างต่างก็บ่นกันเนาะขายของไม่ดีเพราะคนน้อยนะครับผู้จัดก็ยังบ่นอุบๆแต่ว่าพอวันที่สี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงนะครับซึ่งมีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวชูวงโอ้โห นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ บรรดาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ซื้อตั๋วเข้ามาชมกันล้นสนามเลยนะครับสังกะสีแตกนะครับ คำว่าสนามปราบเซียนนี่ใช้ไม่ได้กับน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับทุกสนามแตกทุกครั้งนะครับช่วงหลังนี้ นะครับ นี่แหละครับความฮักความแพงของบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มี ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเข้ามา support วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาดูมาชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับความปังความดังของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็อย่างว่าเนาะช่วงชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งกำลังขึ้นนะครับเป็นช่วงชีวิตขาขึ้นน้องเนาะ เป็นธรรมดานะครับศิลปินกำลังดังนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ครบสองปีกับหนึ่งวันแล้วเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งที่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันที่สิบสี่มกราคมหกหก ใช่ไหม ปีนี้หกแปดก็สองปีเต็มๆนะครับสองปีกับหนึ่งวันนะครับ น่าชื่นใจจริงๆเลยนะครับกับเด็กสาวคนนี้เด็กน้อยรากหญ้านะครับใครจะไปคิด เนาะว่าเด็กสาว สองคนแม่ลูกนะครับวันนั้นพากันมาที่หลังฮ้านนะครับโอ้โห มาสมัครที่หลังฮ้านวันนี้จะมาเป็นราชินีหมอลำหน้าฮ้านนะครับเป็นเทพธิดาหน้าฮ้าน บรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยโอ้ย พอเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับด้านหน้าเวทีนี่คึกคักทันทีเลยเนาะ อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ฟังท่อนนี้ทีไรนะครับขนลุกเลยจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นี่แหละครับความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับเจ้านางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่เชื่อในสิ่งนี้ที่เชื่อว่าเจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์กลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนาะที่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เมื่อคืนที่สระบุรีเนาะสนามแตกนะครับทำเอา ผู้จัดนี่ยิ้มแก้มปริเลยนะครับพ่อค้าแม่ขายนี่ยิ้มนะครับได้ขายของดีเนาะสองสามวัน ก่อนหน้านั้นขายของไม่ดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าคนน้อยนะครับแต่พอวันนี้ อุ๋งอิ๋งมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับโอ้โห กลับได้รับความ ต้อนรับ อย่างดีจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่สระบุรีนะครับซื้อตั๋วกันเข้าชมกันมากมายเลยจริงๆนะครับไปฟังไปดูคอมเมนต์กันเนาะ มนต์คายอ้อหรือไงก็ไม่รู้ ที่ทำให้ติดตาม สาวล่าอุ๋งอิ๋ง ทุกวันสองปีเต็มนะครับคอมเมนต์แรกเนาะ ที่นี่รู้ยังใครเซียนปราบสนามลิงน้อยผู้น่ารักนะครับ ดูมาครบสองปีแล้วไม่มีเบื่อดูได้ทั้งวันรักนางทุกวันนะครับ สนามปราบเซียนหยุดอุ๋งอิ๋งไม่อยู่ครับกลายเป็นอุ๋งอิ๋งปราบสนามอุ๋งอิ๋งสุดยอดมากๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทัวร์กทมรอบนี้สุดยอดทุกสนาม แสงตะเวนจ้าขึ้น น้ำตาค่อยแตกเลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็น อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดกับสนามปราบเซียนแตกราบคาบเวลานี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่ ผลการแสดงของอีล่าและวงสาวน้อยม่วนมีความสุขทุกวันครบรอบสองปีแล้วนะครับ มีญาติไปขายของที่งานนี้ที่ผ่านมาคนน้อยมากแต่วันนี้พอหายใจได้ค่ะเป็นความหวังของแม่ค้าเลยสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อันนี้เป็น อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ด้านที่อยู่ในพื้นที่เนาะที่ไปขายของนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีกร้อยปีจะมีนักร้องแบบอุ๋งอิ๋งไหมเนาะนะครับสุดยอดจริงๆเลยติดตามมาตั้งแต่มาออดิชั่นแม่หน่อยกับพ่อเอกมาส่งจ้าติดตามตลอดปีหกหก จนปัจจุบันค่ะนะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าดูสาวน้อยมาเก้าปีพัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับยิ่ง ได้ลูกสาวมาเสริมทัพยิ่งม่วนมันไปใหญ่นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสะออนหางจิ้งจอกบอสเนาะเป็นพวงอย่างงามเลยเนาะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีล่ามาปราบเซียนโดยตรงเลยผู้จัดยิ้ม เจอลูกสาวพ่อโจจัดให้นะครับสนามปราบเซียนแต่โดนบอสน้อยของเราปราบราบคาบ สุดยอดนะครับตอนกลางวันมีแต่คนบอกว่าสนามปราบเซียน แต่ละคืนมีคนดูไม่ถึง สองพัน แต่พอสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงโอ้โหอะยะเลยอีล่าเอ้ยนะครับ สนามปราบเซียนก็เอาไม่อยู่ครบสองปีที่ติดตามจะติดตามต่อไปครับนะ ครบสองปีของลูกสาวที่ได้มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปชมหน้าเวทีฉากแต่ละฉากมีมิติอลังการกราฟิกด้านหลังแต่ละโชว์สุดยอดมากๆสองปีเต็มที่ติดตามดูน้องมาน้องพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วมากไปทางที่ดีเสมอต้นเสมอปลายยังติดตามผลงานของน้องต่อไป แม้จะไม่เคยเห็นตัวจริงสุดยอดเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน แล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อได้แล้วของแท้แม่เหล็กสุดปังนะครับ เอฟ ซี ตัวจริงส่วนใหญ่ดูไปน้ำตาไหลไปนะครับสุดยอดเลยจริงๆนะครับ นี่แหละครับบรรดาคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ต่างๆพ่อพ่อแม่แม่เนาะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ซึ่งบรรดา เอฟ ซี เหล่านี้ก็ได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาสองปีติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาสองปีเนาะดูความเคลื่อนไหว ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับว่ามาทำการแสดงที่ไหนบ้างนะครับว่ามีคนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็คอย support มาตลอดเนาะ ปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของตนเอง บ้านก็เสร็จบริบูรณ์เนาะต่อนนี้ไปเนาะก็ทำงานเก็บเงินเก็บทองแล้วครับ ชีวิตของศิลปินช่วงขาขึ้นมันก็ต้องรีบเก็บ รีบออมนะครับชีวิตของศิลปินมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะไม่ว่าใครก็ตามนะครับวงการบันเทิง มันก็มีขึ้นมีลง นะครับ ช่วงจังหวะที่กำลังปังๆกำลังเฮงๆดังๆอย่างนี้นะครับทรัพย์สมบัติเงินทองที่เราหามาได้เนี่ยก็ต้องเก็บสะสมไว้ สะสมไว้ในตอนที่ เราร่วงโรยหรือว่าความปังมันลดลงนะครับ ขณะนี้เวลานี้ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับความปังความดังของน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกซอกทุกซอยทุกมุมของประเทศไทยนะครับ ต่างเพ่งมองมาที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นจุดเดียวนะครับแม้แต่สื่อใหญ่ๆ บรรดายูทูบเบอร์ต่างๆทำข่าวนะครับของน้องอุ๋งอิ๋ง มันก็เป็นธรรมดาเนาะของชีวิตศิลปินที่กำลังโด่งดัง ในโลกยุคปัจจุบันนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ โชคดีของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่โด่งดังในช่วงที่มียุคดิจิตอลนะครับเข้าถึงทุกซอกทุกมุมของโลกเลยเนาะ นะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน